เปลี่ยนผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง ตอนนั้นเปลี่ยนจากพลเอกเปรมแล้วก็เป็นพลเอกชาติชายใช่ไหมครับที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้น แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้าย ๆ การ ผลัดรุ่นด้วยอ่ะคือเหมือนกันเป็นการเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนวิธีคิดของคนอ่ะ
อืม
เหมือนกับในสังคมยุคนั้นมันเริ่ม shift จากจากจาก baby boomer
อืม
มาสู่ generation X คือคนรุ่น
อืม
X อย่างผมเนี่ย ก็เริ่มโตขึ้นมา เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่า
อืม
X ก่อนหน้าผม X ยุคต้นๆเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเริ่ม ทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เข้าสู่เป็นพวก first jobber แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่มันผลัด สังคมมันมันกำลังมีความเปลี่ยนแปลง
อืม
หลายๆอย่างหลายด้านหลายมิติมาก
อืม
คือโลกที่อยู่กับพลเอกเปรมกับโลกที่อยู่กับพลเอกชาติชายชุณหะวัณเนี่ย
ฮะ อืม
ต่างกันอย่างมากไม่เหมือนกัน
อ๋อ เอออันนี้น่าสนเพราะไม่เคยไม่เคยนึกถึงมิตินี้มาก่อนแต่รู้แต่ว่า ในมุมผมตอนนั้นเนี่ย ที่ที่คุยกับพี่ก่อนมาเนี่ยว่า ถ้าถ้าพันธุ์หมาบ้ามันประสบความสำเร็จในแวดวงวรรณกรรม ในวงการหนังไทยตอนนั้นก็จะมี ซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย ปลื้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆบรรยากาศของทั้งสองเรื่องเนี่ยมันใกล้ๆกันคือแบบ
ครับ ฉลุยด้วยฉลุย
เออฉลุยด้วยอืมคือบรรยากาศของทั้งพันธุ์หมาบ้าแล้วก็หนังกลุ่มนั้นเนี่ยมันใกล้ๆกันคือ ผู้ชายที่ ออกมาใช้ชีวิตกันเองอะไรอย่างเงี้ยผจญภัยความรักอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายทั้งแหล่ เออมาสะท้อนอะไรมั่งไหมพี่ถ้าเกิด
คือไม่เคยคิดมาก่อนจนกระทั่งถามเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ
เราก็เลยทำให้เอ่อกลับไปคิดว่าเออหนังอย่างพันหมาบ้าอย่างฉลุยอย่างซึมอย่างอะไรเงี้ยครับมันมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนกับการเดินออกไปจากโครงสร้างสังคม แบบแบบหนึ่งอะ แล้วเลือกที่จะไปใช้ชีวิตของตัวเองอะ คือมันน่าจะเป็นยุคแรกๆที่ที่มันเกิดความคิดแบบ อยากใช้ชีวิตของตัวเองอยากเป็นปัจเจกของตัวเองขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าอย่างในพันพันหมาบ้าเนี่ยผมคิดว่ามันมีหลาย หลาย element อะหลายหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรหลายปัจจัยของมันเนาะอย่างเช่นเรื่องของการหนีใช่ไหมจากกรุงเทพไปอยู่ ภูเก็ตไปอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็มันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบไปอยู่คนเดียวหรือว่าออกจากสังคมไปเลย เพราะฉะนั้นอันอันที่หนึ่งก็คือมันมีลักษณะของการ escape การหนีออกไปจากสังคมแต่อันที่สองก็คือมันมีลักษณะของการไปสร้าง ยูโทเปีย เล็กๆของตัวเองด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้คือคืออย่างนี้ผมผมคิดว่าในในยุคนั้นในยุคในยุคที่มันเกิด Generation X ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆมันก็เปลี่ยนรุ่นไปเลย แต่ว่า X ยุคแรกๆเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ก็ยังคล้ายๆ Boomer อยู่ยังยังยังรู้สึกว่าการทำงานเป็นเรื่องสำคัญมันเลยมีคำว่ายัปปี้ขึ้นมา นะครับแต่ว่าอย่างพันหมาบ้าเนี่ย หรือว่าคน X รุ่นหลังๆถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเป็นแบบยัปปี้เมื่อก่อนมันจะมีคำพูดว่าคนมันต้องมีอะไรนะ ห้า สี่ อะไรเนี่ยมี บัตรเครดิตคอนดอมคอนโดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ สมัยก่อนนู้นที่ว่ายัปปี้ต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นคุณสมบัติแบบที่ผมคิดว่ามันสืบทอดมาจาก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 คนรุ่น พ่อรุ่นแม่ที่ปลูกฝังให้ลูกเนี่ยต้องมีความมั่นคงโน้นนั้นนี้อะไรเงี้ยในชีวิตแต่ว่าพันหมาบ้าคือการบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เป็นอย่างนั้นแล้วหรือฉลุยหรือ แต่ผมจำซึมกับปลื้มไม่ค่อยได้แล้วนะว่าเป็นยังไงแล้วก็ก็มีลักษณะของการที่ อยากอยากเป็นตัวของตัวเองมากมากขึ้นแล้วก็ออกไปสร้างโลกในแบบที่ตัวเองเป็นอะไรแบบนี้ครับมากขึ้นก็ ผมคิดว่ามันเป็นช่วง เป็นช่วงที่น่าสนใจเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอีกอันหนึ่งคือพันหมาบ้าเนี่ยถ้าออกมาหนึ่งเอ่อสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็คือปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก็คือปลายยุคแปดสิบมันเป็นเป็นเหมือนกับการเตรียมพร้อมเป็นเป็นเหมือนกับการเชื่อมอดีตอะไรบางอย่างอย่างคุณชาติกอบจิตติเนี่ยก็ทำงานกับคุณสุวรรณีสุคนธา เพราะว่าพันหมาบ้าเนี่ยพิมพ์เป็นตอนๆอยู่ในล้านนา แล้วผมเคยจำได้ว่าอันนี้ผิดพลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่า ยุคแรกๆเนี่ยพี่ชาติเคยส่งงานไปให้คุณสุวรรณีแล้วก็คุณสุวรรณีก็ ก็ไม่ได้แก้แต่ว่าบอกว่าให้กลับไปแก้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วคุณชาติถามคุณสุวรรณีว่าทำไมทำไมไม่แก้เลยทำไมพี่ไม่แก้มาให้เลยอะไรเงี้ยบก.ไม่แก้มาให้เลยอย่างเงี้ย คุณสุวรรณีบอกว่าถ้าเกิดแก้ถ้าฉันแก้ก็จะเป็นงานของฉันคือประมาณอย่างเงี้ย ผมเข้าใจว่าเออความเป็นศิลปินที่เข้าใจกันทั้งคู่คือถ้าถ้าคุณสุวรรณีแก้สำนวนก็ก็จะไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแบบคุณชาติอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแต่แต่มันเห็นความสืบเนื่องกันตั้งแต่จริงๆผมนึกถึงหลายๆคนด้วยคือถ้าเป็นยุคก่อนๆของล้านนาเนี่ยอย่างเช่นยุคที่มี อาจารย์จักรพันธ์มีศศิวิมล ยุคที่เล่าเล่ากันว่าไปเที่ยวเกาะเสม็ดตั้งแต่ยังไม่มีใครไปอ่ะ ตั้งแต่ ตกปลานกแก้วอะไรตกปลาโน่นนั่นนี่มากินอะไรเงี้ยครับ จนกระทั่ง ขยับมาเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นพี่ชาติหรือว่าพี่อิงหลานเสรีไทยที่เขียนเรื่องข้างหลังโปสการ์ดอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่าอยู่ในช่วงใกล้ๆกัน พวกนี้เป็นเหมือนการเตรียมคนรุ่นผมเหมือนกันนะเตรียมความคิดในแง่สิ่งแวดล้อมในแง่ของการลุกขึ้นมาเถียงกับกับระบบก่อนหน้านั้นอย่างอย่างข้างหลังโปสการ์ดเนี่ยมันก็ชัดว่ามีการเถียงกับกับระบบก่อนหน้านั้นหลายหลายเรื่องแล้วก็ลงในล้านนาด้วย เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ลงในล้านนาด้วยอาจจะยุคหลังหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันคือการเตรียมพร้อมของยุคแปดสิบเพื่อให้คนได้ก้าวเข้าสู่ยุคเก้าสิบ แล้วเก้าสิบเนี่ยผมคิดว่าเป็นยุคที่น่าสนใจมากใน ในในชั่วชีวิตของผมเนี่ยที่ผ่านมาเพราะว่า เก้าสิบ นี่มันเป็นยุคที่มันมีความคิดที่มันไปไกลมากเลย ไปถึง postmodernism ไปถึงอะไรไม่รู้ post structural อะไรต่างๆนานาที่มันซับซ้อนเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอหลังจาก สองพัน เข้ามาแล้วเนี่ย เกิด ไนน์วันวัน อะไรเข้ามาก็เหมือนโลกมันค่อนข้างหมุนกลับ ใช่ไหม หลังจากเกิดความขัดแย้งแบบแรงๆอะไรเงี้ยครับ แล้วผมเลยคิดว่าอย่างพันหมาบ้าเนี่ยก็จะมีคุณูปการในแง่เนี้ยก็คือเป็นเป็นเป็นกลุ่มวรรณกรรมที่เหมือนเตรียมมนุษย์ให้เราเข้าไปสู่ยุค เก้าสิบ เตรียมความเป็นปัจเจกให้เราเตรียมพร้อมที่เอ้ากำแพงเบอร์ลินมันกำลังมันจะพังปีเก้า เก้าสิบ ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ยุคนั้นเป็นยุคที่โลกสำหรับผมนะโลกมันน่าตื่นเต้นมากมันมีรัสเซียก็สงครามเย็นก็จบลงใช่ไหมครับรัสเซียมันก็แบบว่าเอ่ออะไรอะเลิกแตกกระจายเป็นประเทศเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอัน
แล้วอย่างนี้เราจะสามารถบอกได้ไหมว่า เอ่อหนุ่มสาวที่อยู่ในพันหมาบ้าเนี่ย มัน represent ภาวะของคนในช่วงนั้น มันหรือบรรยากาศในช่วงนั้นได้
ผมว่าได้ส่วนหนึ่งนะก็คือเหมือนกับกำลังไปหาอะไรอะไปหายูโทเปียของตัวเองอะครับแต่ว่าที่ที่ข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือว่าคนยุคนั้นซึ่งรวมทั้งผมด้วยเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนที่คนยุคนี้เขาคิดกันหรือพูดคำว่าโครงสร้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งฟังแล้วก็ปวดหัวอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่ายุคนั้นเราจะความเป็นปัจเจกเนี่ยมันเป็นมันเป็นการมันเป็นการแสวงหาตัวตนหาชีวิตหาความสุขหาความหมายความจริงความงามทั้งหลายของชีวิตเนี่ยในแบบในแบบปัจเจกในแบบตัวตัวเองคนเดียวอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออมากกว่ามันก็เนี่ยพันหมาบ้าก็จะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าแต่ว่าไปด้วยกันนะครับก็คือไปกับกลุ่มเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็คนก็คนมักจะพูดถึงพันพันหมาบ้าในแง่ของมิตรภาพความสัมพันธ์ของของเพื่อนอะไร
แล้วเวลาอ่านจะเหมือนแบบเหมือนนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อน
ใช่ชอบกินเหล้าตลอด
แบบ เออ
กินนอกจากเหล้าแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
เออเออไอ้พวกนี้อยากรู้ว่าเออคิดว่าการที่วรรณกรรมชิ้นเนี้ยมันสื่อสารกับหนุ่มสาวในรุ่นหนึ่งได้คิดว่ามันสามารถคุยกับหนุ่มสาวในยุคนี้ได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งยิ่งช่วงนี้ยิ่งชัดมากว่าว่าเด็กๆนี่ไม่เหมือนเดิมแล้วอะอืมได้หรือเปล่า
อันเนี้ยไม่ค่อยแน่ใจ
อืม
ไม่ค่อยแน่ใจว่าหนึ่งคือไม่แน่ <laughs> ไม่ไม่หนึ่งอันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นปัญหาเรื่องแบบเจ็ดร้อยหน้าอะไร <laughs> ความหนาของหนังสืออะไรครับก็ไม่แน่ใจว่ามันมันคนสมัยนี้ซึ่งไม่ไม่ใช่แค่เด็กๆแต่ว่าผมเองก็เหมือนกันเนี่ยจะอ่านอะไรยาวๆได้ได้ค่อนข้างน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆฟังก์ชันของการของของงานวรรณกรรมมันก็มันก็หน้าที่มันก็ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดพูดกันไปมันจะยาวมากว่ามันมันเปลี่ยนยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเอ่อ
มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ถ้าถ้าดูเหมือนเด็กๆในสมัยเนี้ยน้องๆในปัจจุบันเนี้ยก็จะก็จะสนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างค่อนข้างมากแล้วก็แล้วก็หนังสือในยุคนั้นก็อาจจะยังมีความเป็นปัจเจกค่อนข้างสูงก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าว่ามันจะต่อติดกันได้แค่ไหนแต่ว่าในแง่ความรื่นรมย์ความสนุกสนานการได้เห็นชีวิต ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ควรจะจะอ่านอยู่คือ คือ อะไรล่ะมันมีงานวิจัยเมื่อพูดคำว่างานวิจัยละ มันมีงานวิจัยที่เคยบอกว่าที่บอกว่า คนที่อ่านวรรณกรรมอ่านงานที่เป็น fiction นะครับถ้าไม่ได้อ่านตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นอ่ะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปจนถึงแบบ ไม่เกินยี่สิบอะไรเงี้ย ถ้าถ้าไม่เคยอ่านงานที่เป็น fiction เลย พอโตขึ้นเนี่ย empathy มันจะน้อยความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนอื่นมันจะน้อยเพราะว่าการได้อ่านนิยาย ในช่วงอายุประมาณเนี้ยวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ มันทำให้เหมือนกับเราได้ไปสวมบทบาทไปใช้ชีวิตเป็นคนอื่นในหนังสือแล้วมัน match กับช่วงเวลาที่สมองมันเกิดการพัฒนาอะไรก็ไม่รู้ละเรื่องของ cognition เรื่องของการภาวะรู้คิดอะไรเงี้ยในตัวอะไรเงี้ยครับมันก็มันจะพอดีกันกับช่วงเวลานั้น ซึ่งซึ่งถ้าหากว่าได้อ่านเรื่องเนี้ยในช่วงในช่วงในช่วงที่อายุประมาณเนี้ย ก็อาจจะทำให้เข้าใจคนรุ่น X ได้มากขึ้นเอออะไรแบบเนี้ย
ผมว่า ความสำคัญของมันคือการ การเรียนรู้ร่วมกันมากกว่าเนอะ
ครับ
หมายถึงแบบเพราะเอาจริงๆวัยรุ่นที่โตมากับพันธุ์หมาบ้าก็คือน่าจะรุ่นพ่อแม่ของ ของเด็ก
ใช่พูดไปแล้วก็สะท้อนใจ
รุ่น เออ อืมเออถ้าเกิดวรรณกรรมชิ้นนี้มันจะสามารถแบบ เป็นเขาเรียกอะไรเป็น
สะพานเชื่อม
สะพานใช่
ก็ทำให้ถ้าได้อ่านแบบอายุประมาณถ้าเราอายุประมาณเนี้ยไม่เกินยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วลองอ่านมันดูอะก็อาจจะเออเข้าใจคนที่รุ่นรุ่นแก่กว่าเราหน่อยนึงก็ไม่หน่อยอะสักสองสอง
อืม อืม
generation
อืมอืม
ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ทีนี้ อันสุดท้ายแล้ว เอ่ออยากรู้ว่า อะไรที่ทำให้ งานชิ้นนี้มันถึงได้ มี แฟนค่อนข้างเยอะแล้วก็ ยังคุยกับคน ผ่านมาเรื่อย
ผมผมรู้สึกว่างานงานงานอย่างพันธุ์หมาบ้าเนี่ยครับหรือจริงๆก็แอบคิดไปถึงแบบงานของคุณสุวรรณีอย่างพวก เอ่อพระจันทร์สีน้ำเงินหรือวันวานอะไรเงี้ย
ๆอ่า
คือเป็นงานที่ เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ย หน้าไหนก็ไม่รู้อะ มันอ่านได้คือคืองานที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนเราอ่านจบไปแล้วรอบหนึ่งอะแล้วหลังจากนั้นมันมันเหมือนหนังสือแบบเนี้ยมันเป็นเพื่อนของเราอะเพื่อนชั่วชีวิตเลยอะ
อ๋อ อืม
แล้ววันไหนที่เรา รู้สึกว่าเราอยาก กลับไปหาวันเวลาแบบนั้นอีกอะ เราเปิดเราหยิบขึ้นมาแล้วจริงๆมันไม่ต้องเราเนื่องจากเรารู้เรื่องอยู่แล้วอะ
อืม
แต่เวลาเราอ่านเราไม่ได้อ่านเพื่อที่จะ เอาเรื่องมันอีกแล้วอะแต่เราอ่านเพื่อเฮ้ย คนนี้พูดอย่างนี้คนนั้นพูดอย่างนั้น
อืม
แล้วมันเหมือนพออ่านซ้ำอีกครั้งหรือครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยมันเหมือนการดึงเรากลับไปในอดีตอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเหมือนตัวละครพวกนั้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวละครจริงๆก็ก็อาจจะไม่อยู่แล้วไปซะหลายคนในพันหมาบ้าอะไรเงี้ย
อืม
แต่พออ่านทุกครั้งก็ ก็เหมือนมีชีวิตขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมโอเคนี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณผู้กำกับคุณสหรัฐวิไลเนตร ให้เหตุผลไว้เหมือนกันว่ารู้สึกผูกพันกับบทประพันธ์ชิ้นนี้แล้วแล้วก็ นำมาสู่หนังที่ที่
มันมันอบอุ่นคือเวลาที่ได้อ่านอีกครั้งหนึ่งเลย
โอ้ ฮะแล้วเหมือนเขาก็ให้เหตุผลไว้ด้วยว่าแบบเขาอ่านแบบดุมากอืมจนรู้สึกรักจนรู้สึกผูกพันอะไรเงี้ยแล้วก็ เกิดเป็นหนังเรื่องนี้มาแบบโดยที่ก็ต่อสู้มาเยอะอะไรเงี้ยถ้างั้นก็ก่อนที่เราจะไปดูกันวันนี้ผมขอบคุณพี่หนุ่มโตมร ศุขปรีชามากนะที่ให้เกียรติวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่จะดูหนังเดี๋ยวเราขอบคุณ โรงภาพยนตร์ครับผม อ๋อ มองไม่เห็น อ๋อนี่เสื้อหนังพันหมาบ้า
เสื้อพันหมาบ้าครับ
อ๋อ ฮะ อืม
ที่สามย่านเหรอครับที่สามย่านมิตรทาวน์เหรอครับ
อันนี้น่าจะที่
อ๋ออ๋อตั้งแต่ปีนู้นเลยใช่ไหมปีสามสามสาม
สามสาม โรงหนังสยามหรือเปล่า อืม
อันนี้คือเสื้อ original เลยใช่ไหมครับโอ้
อืม
สุดยอด
มีลายเซ็นไหมฮะ น่า โอ้ ตัวจริง อยากรู้ว่าอ่านมาก่อนไหมฮะก่อนที่จะดูหนัง อืม แสดงว่าตอนนั้นบรรยากาศคือคนแย่งซื้อกันเยอะมากเลย อืม โอเคขอบคุณมากนะที่มาดูหนังวันนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะดูหนังด้วยกันนะขอบคุณโรงภาพยนตร์ SFW Cinema นะฮะแล้วก็ยาดมเชอเอมที่สนับสนุน รอบนี้นะฮะ ขอบคุณพี่หนุ่มอีกทีนึงนะฮะครับผมแล้วก็ดูหนังให้สนุกครับ